อ่าสำหรับวันนี้นะครับ เราก็จะมา สอนการเปลี่ยนภาษานะครับ ให้กับตัวโปรแกรมแผนที่ speednavi นะครับ สังเกตว่าตอนนี้เนี่ย ตัวแผนที่ speednavi เนี่ยจะยังเป็นภาษาไทยอยู่ นะครับสำหรับลูกค้าที่เป็นชาวต่างชาติเนี่ยอาอาจจะต้องการที่จะเปลี่ยนเพื่อให้ใช้งานได้สะดวกขึ้นนะครับ ก็สามารถทำได้โดยนะครับหนึ่ง กดที่เมนูสีส้มนะครับ เข้ามาที่เมนูนะครับ และเลือกที่ ปุ่มนี้นะครับ ตั้งค่านะครับ อ่ะสำหรับการเปลี่ยนภาษาใน speednavi เนี่ย จะเปลี่ยนได้ทั้งหมดสามส่วนด้วยกัน ก็คือส่วนแรกคือส่วนของเมนูนะครับ ก็คือพวกนี้ นะครับ ถ้าเปลี่ยนเมนูพวกนี้จะเปลี่ยนภาษาตามไปนะครับผม อ่าส่วนที่สองคือเสียงนำทาง นะครับผม แล้วส่วนที่สามก็คือส่วนของตัวเนื้อแผนที่ครับ ตัวเนื้อแผนที่นะครับ ก็คือส่วนนี้ นะครับผม ซึ่ง speednavi เนี่ยข้อดีของมันคือสามส่วนนี้สามารถแยก กันเปลี่ยนได้นะครับผม อ่า วิธีนะครับเข้าไป ที่ เมนูนะครับ เข้ามาที่นี่ตั้งค่านะครับ อ่า อันแรกเข้าที่แสดงผล จากนั้นนะครับผม เลื่อนลงมาหน้าต่อไป นะครับ จะมีคำว่าแสดงผลนะครับ แสดงผลเนี่ยก็คือ ตัวเมนูนั่นเอง เป็นเปลี่ยนนะ เลื่อนลงมาเป็นภาษาอังกฤษแล้วกันนะครับ โอเค สังเกตว่าตอนนี้เมนูเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษแล้วนะครับผม ส่วนที่สองนะครับ ส่วน Display ส่วน Map นะครับ หรือตัวเนื้อแผนที่นั่นเองนะครับ เปลี่ยนภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษนะครับ อ่า เรามาดู ครับ อ่ะ ตอนนี้เนื้อแผนที่เป็นภาษาอังกฤษ แล้วนะครับ ตัวเมนูก็เป็นภาษาอังกฤษเหมือนกันนะครับ แต่เรายังมีส่วนหนึ่งก็คือ ส่วนของเสียงนำทางนะครับ เสียงนำทางจะอยู่ในส่วนของ Guidance นะครับ เข้ามาที่หน้าต่าง จากนั้น เลื่อนลงมานะครับ Voice นะครับผม สำหรับเสียงเนี่ย ถ้าเราอยู่ในแผนที่ภาษาอังกฤษจะมีเสียงนำทางภาษาอังกฤษที่บอกชื่อถนนนะครับ ขึ้นมานะครับ สังเกตว่าตอนนี้เสียงภาษาไทย นะครับ จะไม่มีเสียงตัวบอกชื่อถนนแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้แค่นี้เราก็สามารถใช้แผนที่เป็นภาษาอังกฤษได้แล้วนะครับ อ่า คราวนี้ ต่อไปเราจะเปลี่ยนกลับมาเป็นภาษาไทยเหมือนเดิมนะครับ ทำเหมือนเดิมนะครับ เข้าที่เมนู เข้าที่ setting นะครับ display นะครับผม เลื่อนลงมา จะมีคำว่า display อยู่ เปลี่ยน display ก่อน นะครับ เลื่อนลงมาอยู่ที่หน้าสองนะครับผม ไทย ครับ เมนูเป็นภาษาไทยแล้วนะครับ ต่อไปเป็นที่แผนที่ ครับ เราก็เป็นภาษาไทยครับ อ่ะ ตอนนี้ แผนที่ก็เป็นภาษาไทยแล้วนะครับ แล้วเราก็เปลี่ยน นะครับ ทีหนึ่งนะครับ เราจะเปลี่ยนเสียงนำทางนะครับ ก็เข้าที่นำทาง จากนั้นเลื่อนลงมานะครับ มีเสียงอยู่นะครับ อ่า เลื่อนลงมา สังเกตว่าตอนนี้มีไทยนาริสามาแล้ว ความแตกต่างระหว่างไทยกับไทยนาริสาก็คือว่าไทยธรรมดาจะไม่พูดชื่อถนนนะครับ แต่ไทยนาริสาเนี่ยเวลานำทางจะบอกชื่อถนนด้วย ครับ เพียงเท่านี้ทุกอย่างก็จะเป็นภาษาไทยหมดแล้ว